ทุกคนวิธีพิมพ์ไทยนั่นก็คือ เราต้องพิมพ์คำแบบนี้ครับต้องพิมพ์ศูนย์จุดแล้วก็ถ้าใครจะพิมพ์ทักทายอะไรน่ะ ไง ไงเพื่อนประมาณนี้แล้วก็จุดศูนย์ ต้องพิมพ์อย่างนี้ครับถึงจะพิมพ์ไทยได้นะ โอเค ขอท่านที่เฟียฟันนี่เฟียมันไม่รู้เรื่อง โอ้ย ฟันนี่ ฟันนี่เฟียวอบี้วอโดมันไม่รู้เรื่อง โอ้ย
พูดถ้ามันมีคนกลัวต้อง
เออตลอดเรื่องต่อไปก่อนเฮ้ยฟันนี่เฟียมันพิมพ์ไม่เป็นอ่ะ หัวร้อนไม่มันพิมพ์ไม่เป็นอ่ะมันไม่ฟังผมผมเอ้โอ้ ฟังเราหน่อยสิต้องพิมพ์แบบนี้ศูนย์จุด ถ้าจะพิมพ์ใส่ประโยคอย่างเช่นผมจะทักทายฟันนี่เฟีย ก็พิมพ์ประมาณนี้นะถึงจะได้ โอเคสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย น้อง น้องครับ บ๊ายบาย ทักทายกันหน่อย
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย นี่นั่นเนี่ย น้องผมอะอย่าไปฆ่าน้องผมละใครฆ่าเดี๋ยวตาย